สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอเรื่องการสกัดไคโตซานจากเปลือกปูม้าเพื่อขึ้นรูปและศึกษาประสิทธิภาพของแผ่นไบโอฟิล์มครับ สมาชิกมีดังนี้ผมนายปิยกรบุญยสิทธิ์ นางสาวจิราภาตามตะคุ นางสาวปิยวดีปานจิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ที่มาและความสำคัญนะครับ ร้านอาหารทั่วไปช่วงนี้มีการใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ค่อนข้างมากครับที่มาจากแหล่งน้ำจืดและทะเล ซึ่งส่วนที่เอามาทำเป็นอาหารเนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดกลายเป็น food waste ครับ ซึ่งพวกผมเนี่ยมีมีการวางแผนว่าจะจัดการขยะมูลฝอยในการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะมูลฝอยครับ และปูม้าเนี่ยเป็นแหล่งโพลิเมอร์ธรรมชาติในกลุ่มไคติน ซึ่งอนุพันธ์ของไคตินเนี่ยจะเรียกว่าไคโตซานครับ ไคโตซานมีประโยชน์แบบอย่างอย่างแพร่หลายเลยครับ ไม่ว่าจะด้านบำบัดน้ำเสียเกษตรกรรมการอาหารหรือเทคโนโลยีนิวเคลียร์ครับ ซึ่งช่วงนี้ปิโตรเลียมอ่ะก็สร้างพลาสติกมากขึ้นทำให้เกิดขยะและหรือว่ามลพิษทางอากาศครับ พวกผมจึงสร้างพลาสติกชีวภาพที่ทำมาจากเปลือกปูม้าครับ เพื่อทดแทนปิโตรเลียมในปัจจุบันครับ วัตถุประสงค์ครับ เพื่อศึกษาวิธีการสกัดไคตินไคโตซานจากเปลือกปูม้าที่เหลือทิ้งจากการแปรรูปครับ เพื่อศึกษาวิธีการขึ้นรูปแผ่นไบโอฟิล์มจากไคโตซานครับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของแผ่นไบโอฟิล์มที่ได้จากไคโตซานครับ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการดำเนินการนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอ่อเตรียมเปลือกปูม้านะคะ เราจะต้มเปลือกปูม้านะคะ เป็นเวลา เก้า นาที แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะนำไปตากแห้งนำมาชั่งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการกำจัดโปรตีนออกจากเปลือกปูม้า เราจะใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละสองโดยมวลปริมาตร เจ็ดร้อยห้าสิบ จากนั้นนะคะ ต่อไปเป็น สิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นก็ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ นำสารละลายเนี่ยมากรองแล้วก็กลั่นให้ พี เอช เป็นกลางค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการกำจัดคาร์บอเนตเพื่อให้ได้ไคตินนะคะ นำนำเปลือกปูม้าที่แห้งแล้วนะคะจำนวน หกสิบ กรัมมาเติมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้นร้อยละเจ็ดโดยมวลปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ นำเปลือกปูม้านะคะที่ได้จากกำจัดคาร์บอเนตนะคะ มากรองและปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลางค่ะ ต่อไปการกำจัดหมู่อะซิติลนะคะนำสารไคตินจำนวน สาม กรัม มาเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น ห้าสิบ โดยมวลปริมาตร สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เอ่อควบเอ่อปั่นด้วยเครื่อง hot plate stirrer ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ สาม นะคะ เมื่อร้อนเมื่อสารละลายหายร้อนแล้วเย็นตัวลงนะคะ เราจะเติมน้ำกลั่น สองร้อย มิลลิลิตร ลงในสารละลายค่ะ และปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลางค่ะ ต่อไปนะคะ การขึ้นรูปแผ่นไบโอฟิล์ม สูตรแรกนะคะ จะใช้สารละลายไคโตซานความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ volume weight by volume ค่ะ ชั่งไคโตซานจำนวน หนึ่ง กรัม และเติมสารละลายกรดแอซิติกความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ volume by volume ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร ลงในน้ำกลั่น และปรับปริมาตรเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เทใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นปั่นด้วยแรงปั่น หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม โดยอุณหภูมิปกติจนสารละลาย ละลายเข้าด้วยกัน และนำไปภาชนะขึ้นรูปค่ะ สูตรที่สองนะคะ ใช้ความไคโตซานความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ volume weight by volume ค่ะ เอ่อใช้ไคโตซานจำนวน ห้า กรัม แล้วก็ทำวิธีการเดียวกับวิธีที่หนึ่งค่ะ สูตรที่หนึ่ง การทดสอบประสิทธิภาพด้านการละลายน้ำนะคะ จะตัดออกเป็น สองคูณสอง เซนติเมตร แล้วก็นำไปแช่ลงในจานเพาะเชื้อ แล้วสังเกตผลแล้วบันทึกผลค่ะ สูตรที่สอง การย่อยสลายนะคะ ตัดเป็นขนาด สองคูณสอง นำไปวางปริมาณ สิบ กรัม แล้วก็บันทึกผลดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปการติดไฟนะคะ หั่นตัดออกเป็นขนาด สองคูณสอง จำนวน หนึ่ง แผ่น และพลาสติกแผ่นอื่นจำนวน สาม ชนิด จุดไฟและสังเกตการเผาไหม้พลาสติก และบันทึกผลค่ะ
สี่นะคะ ผลการดำเนินการตารางที่ หนึ่ง เราจะได้เปลือกปูม้าแห้งจำนวน หกสิบห้าจุดหนึ่งสี่ กรัม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่แปดแปด ค่ะ ตารางที่ สอง นะคะ เราจะได้สารไคตินมา ห้าจุดหก กรัม คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสามสาม ค่ะ ตารางที่ สาม จะได้สารไคโตซานออกมา หนึ่งจุดสี่สี่ กรัม คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางการทดสอบประสิทธิภาพของแผ่นไบโอฟิล์มนะคะ ตารางที่ สี่ แสดงผลการขึ้นรูปแผ่นไบโอฟิล์มทั้งสองความเข้มข้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by volume เราได้แผ่นเป็นสีใส ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume ได้แผ่นเป็นสีขุ่นค่ะ ตารางที่ ห้า แสดงแสดงผลการทดสอบการประสิทธิภาพการละลายน้ำนะคะ x bar บวกลบ เอส ดี ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะได้ ห้าจุดศูนย์แปด บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะได้ สี่จุดแปดเจ็ด บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตารางที่ หก แสดงการย่อยสลายของไบโอฟิล์ม เราจะวัดการวัดการย่อยสลายจากค่าเส้นทแยงมุมของแผ่นไบโอฟิล์มขนาด สอง เซนติเมตรคูณ สอง เซนติเมตรนะคะ จากตารางจะเห็นว่าในวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ ห้า จะเป็น สอง เซนติเมตรคูณ สอง เซนติเมตรเหมือนเดิมเลย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือลักษณะทางกายภาพตั้งแต่วันที่ สี่ จะเริ่มมีการหดตัวและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ ตารางที่ เจ็ด แสดงการติดไฟของไบโอฟิล์ม ระยะเวลาในการเผาไหม้พลาสติกชนิด พี อี แปด วินาที พี พี สามจุดหนึ่งศูนย์ วินาที แอล ดี พี อี สี่จุดศูนย์หนึ่ง วินาที และไบโอพลาสติก เมื่อติดไฟแล้วจะไม่เกิดการลามค่ะ สรุปผลการดำเนินการเศษเหลือทิ้งจากการแปรรูปปูม้าสามารถนำมาสกัดสารไคตินแล้วก็ไคโตซานได้ โดยผ่านกระบวนการขั้นตอนแรกก็คือ ขั้นตอนแรกก็คือ กำจัดโปรตีนแล้วมาสกัดจะได้สารไคตินร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปด จากนั้นนำสารไคตินนั้นนะคะ ไปสกัดไคโตซานค่ะได้ หกสิบเก้าจุดสามสาม ค่ะ จากนั้นนำไคโตซานไปขึ้นรูปเป็นแผ่นไบโอฟิล์มไคโตซานความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by volume ได้แผ่นสีใส แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume ได้แผ่นสีขุ่นค่ะ จากนั้นเราจะทดสอบประสิทธิภาพด้านการย่อยสลายนะคะ จะพบว่าแผ่นไบโอฟิล์มมีขนาดความยาวเท่ากัน เมื่อเวลาผ่านไป สี่ วันแล้วเนี่ย แผ่นไบโอฟิล์มจะเริ่มมีการหดตัวแล้วก็มีการยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เมื่อทดสอบการติดไฟจะพบว่าแผ่นไบโอฟิล์มมีลักษณะการติดไฟที่แตกต่างจากพลาสติกชนิดอื่นๆค่ะ โดยมีการเผาไหม้แล้วก็ลักษณะคล้ายกับการเผาไหม้ของใบไม้ค่ะ กลุ่มของพวกเราจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ขอขอบคุณค่ะ